อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับมีเรื่องร้องเรียนบอกว่าเจ้าของบ้านหลังหนึ่งเลี้ยงสุนัขพันธุ์บางแก้วซึ่งเป็นพันธุ์ดุเอาไว้3ตัวแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏหมาเนี่ยมันหลุดออกมาจากบ้าน แล้วก็ไปกัดเด็กนักเรียนแถวนั้นได้รับบาดเจ็บ เคยก่อเหตุนะมาแล้วเคยเตือนแล้วก็ไม่สามารถที่จะควบคุมดูแลหมาได้นะครับสุดท้ายล่าสุด มีน้องนักเรียนหญิงคนหนึ่งถูกหมากัดอีกนะครับนี่ที่จังหวัดภูเก็ต มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ค รายหนึ่งนะครับได้มีการโพสต์คลิปจำนวนทั้งหมด3คลิปลงในกลุ่ม เฟซบุ๊ค เพจข่าวเหยี่ยวข่าวภูเก็ตนะครับ นี่ฮะเป็นภาพที่มีหมาเนี่ยนะครับมากัดน้องนักเรียนหญิงคนหนึ่ง นี่นะครับเป็นหมาพันธุ์บางแก้วนะครับคุณผู้ชมฮะจังหวะที่น้องเนี่ยกำลังเดินอยู่ผ่านจุดนี้หมามันพุ่งมาเลยนะครับแล้วก็งับเข้าไปที่ขาเนี่ยคุณผู้ชมฮะ นี่นะครับเธอใช้ถุงเอกสารเนี่ยบังขาไว้ไม่ให้กัดซ้ำแล้วก็พยายามเดินหนีนะครับ ปรากฏนี่น้อง ถูกหมาเนี่ยกัดเข้าไปเนี่ย ก็ได้รับบาดเจ็บนะคุณผู้ชมฮะ นักเรียนชั้นม.2 นะครับ เรื่องนี้เนี่ยทางผู้ร้องเรียนเขาบอกว่าเนี่ยเนื่องจากมีการร้องเรียนศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็เทศบาลนครภูเก็ตมาหลายครั้งเรื่องที่บ้านข้างเคียงเนี่ยปล่อยสุนัขพันธุ์บางแก้วไล่กัดเด็กนักเรียน มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบแล้วก็ได้ทำหนังสือชี้แจงบอกว่าได้แจ้งเจ้าของบ้านให้ล่ามสุนัขภายในบ้านแล้วแต่เหตุการณ์มันก็เกิดซ้ำๆ กลัวว่าสักวันหนึ่งจะเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นมา โดยล่าสุดนี่นะครับ ผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งริมคลองบางใหญ่ใกล้กับเฟื่องฟ้าอพาร์ตเมนต์อยู่ซอยเชิงคีรีตำบลตลาดใหญ่อำเภอเมืองภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตซึ่งมีสะพานลัดไปโรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัยและไปโรงเรียนสตรีภูเก็ตได้ ล่าสุดเช้านี้ บอกว่าสุนัขตัวดังกล่าวได้มีการกัดนักเรียนหญิงได้รับบาดเจ็บก็คือนางสาวพนิษฐ์นันแซ่ลิ้มอายุ15ปีเป็นนักเรียนชั้นม.2 อยู่โรงเรียนสตรีภูเก็ต ก็ส่งที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตหมอก็ฉีดยาก่อนให้กลับมาพักรักษาตัวนะครับนี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นสภาพของน้องนักเรียนชั้นม.2 นะครับซึ่งน้องก็เล่าให้ฟังบอกว่า ตัวเองเนี่ยเดินออกจากหอพักเพื่อไปโรงเรียนพอมาถึงหน้าบ้านหลังดังกล่าวก็ถูกสุนัขเนี่ยวิ่งออกมาพุ่งเข้ามากัดที่ขาเลยนะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยเจ้าของบ้านก็วิ่งออกมาแล้วก็บอกว่าอย่ามองตาเดี๋ยวมันกัด น้องก็เลยรีบเดินไปที่สะพานก่อนจะโทรหาแม่
ไม่งั้น
เพื่อให้แม่พาไปส่งโรงพยาบาล
ซึ่งเขาบอกตอนที่หนูโดนกัดแล้ว
เบื้องต้นได้รับบาดเจ็บที่ขาข้างซ้ายมีรอยเขี้ยว
ก็ พอหนูโดนกัด
หมอฉีดยาให้ 3เข็มก่อนจะให้กลับมาพักที่บ้านโดยยังคงมีอาการปวดอยู่เดี๋ยวลองฟังคนเจ็บหน่อย
หนูตอนนั้นอะ ปกติทุกเช้าจะเดินไปทางนั้นนะคะแล้วก็ เขาก็คือไม่ได้ล่ามหมาไว้หนูก็เดินไปแล้วก็หมามันก็วิ่งออกมาคือเหมือนกับว่าเจ้าของบ้านนะคะเขาทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้กลับมาแล้วก็หมามันก็วิ่งออกมากัดหนูเลยแล้วเขาก็แบบบอกหนูว่าอย่ามองอย่ามองอย่ามองหมาอะไรอย่างนี้ไม่งั้นมันจะวิ่งออกมากัดซึ่งเขาบอกตอนที่หนูโดนกัดแล้วแล้วหนูก็เดินออกไปเพื่อที่จะแบบไม่ได้วิ่งนะคะแต่ว่าเดินเดินหลบหมาแล้วเขาก็มาห้ามไว้ เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ล่ามหมาไว้เลยอะค่ะตอนที่มันกัดรอบแรกเหมือนมันจะกัดเพิ่มแต่ว่าหนูถือถุงไว้หนูก็เลยเอาถุงมาบังขาไว้แล้วก็หนูก็เดินออกไป แล้วก็
คือเรื่องนี้เพื่อนบ้านเองก็ร้องเรียนนะครับ
ว่าอย่ามองอย่ามองอย่ามองหมาอะไรแบบนี้ไม่งั้นมันจะวิ่ง
ขณะที่ล่าสุดเนี่ยเด็กที่กำลังจะเดินไปโรงเรียนก็โดนกัดด้วยขณะที่แม่ของเด็กนะครับก็คือคุณโชติกาซึ่งนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยบอกว่าพอทราบเรื่องว่าลูกเนี่ยถูกกัด
ซึ่งเขาบอกตอนที่หนูโดนกัดแล้ว แล้วก็ หนูก็ โดนกัด หนูตอนนั้นอะ ให้
นะก็ตกใจตอนนั้นเจ้าของสุนัขเข้ามาพูดคุยบอกจะพาไปส่งโรงพยาบาลแต่แม่ก็ยืนยันบอกเดี๋ยวพาไปเองเจ้าของสุนัขก็เลยขอเบอร์โทรไว้เผื่อจะติดต่อกลับ
ดูแล หมาของตัวเองนะคะเพื่อที่จะไม่ให้
เธอก็เดินทางไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วที่สภ.เมืองภูเก็ต
กัดอะค่ะเพราะว่าไปรับ
มีผู้ปกครองของนักเรียนคนอื่นๆที่ถูกสุนัขไล่กัดก็จะเดินทางไปแจ้งความไว้ด้วยเช่นเดียวกันหลังเกิดเหตุผู้สื่อข่าวไปที่บ้านหลังนี้พบว่าไม่มีผู้อาศัยอยู่ในบ้านมีเพียงสุนัขพันธุ์บางแก้ว3ตัวซึ่งถูกล่ามไว้หน้าบ้าน2ตัวข้างบ้านอีกตัวหนึ่งทุกตัวเนี่ยส่งเสียงเห่าแล้วก็พยายามจะวิ่งออกมาจากการตรวจสอบโดยเทศบาลนครภูเก็ตนะฮะบอกว่าที่ผ่านมามีสุนัขหลุดออกจากกรงแล้ววิ่งเพ่นพ่านอยู่บริเวณบ้านทั้ง3ตัวจริงครับครั้งนั้นเจ้าหน้าที่เทศบาลได้โทรศัพท์พูดคุยกับเจ้าของสุนัขเจ้าของสุนัขก็อ้างบอกว่าไม่อยู่บ้านไปทำธุระที่ต่างจังหวัดจะกลับมาช่วงเย็นและก่อนออกมาอ้างบอกว่าตัวเองได้ล่ามสุนัขเอาไว้ทุกตัวแล้วคาดว่าสุนัขตัวเมียหลุดออกมาแล้วก็ยังบอกอีกว่าสุนัขเนี่ยหวงเขตบ้านถ้าออกไปนอกเขตก็จะไม่ดุและมีนิสัยชอบเล่นนี่นะครับไม่ดุ มันไม่ดุเฉพาะกับเจ้าของอะสิฮะแต่กับคนอื่นนี่ พุ่งเข้าไปกัดเลยนี่ฮะ เห็นบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยโดนร้องเรียนมาแล้วหลายครั้งนะครับล่าสุดเห็นบอกว่าทางเทศบาลก็จะทำหนังสือนะฮะแจ้งให้ล่ามหรือว่าให้ขังกรงเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับ นี่มาเกิดเหตุซ้ำอีกวันนี้ก็จะมีการแจ้งให้มาพบเพื่อดำเนินการกันต่อไปจะแก้ปัญหากันอย่างไรเดี๋ยวกลายเป็นว่าเด็กเนี่ยจะโดนสุนัขกัดอีก คือมันหลายครั้งแล้วก็เตือนไปหลายครั้งก็แก้ปัญหาไม่ได้สักที